ตอนนี้มีอาการเจ็บป่วยทางตามองเห็นไม่ค่อยชัด จะสามารถสวดมนต์อธิษฐานบอกหลวงปู่ช่วยรักษาได้อย่างไร
น้อมบารมีรวมท่านพร้อมบริวาร สัพเพไปที่ตัวเอง หรือสวดก็เข้าไปตัวเอง สวดพร้อมกับคนทั่วโลกนะ แล้วก็น้อมพลังงานออกมาที่เรา เข้าไปที่บริเวณที่มันป่วยอ่ะ
ครับ
นี่ที่เขาทำกันอย่างนั้นนะ
ครับ
เนี่ย
ทำไมการบทสัพเพหรือว่าบทสัพเพเนี่ยถึงเป็นการช่วยในการรักษาโรคได้ครับหลวงตา
คือในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยสมมติว่ามีคนป่วยมาเนี่ยนะ
ครับหนึ่งคน
หนึ่งคน มันก็ต้องสัพเพไปเอ็กซเรย์ไปก่อนว่าเขาเป็นป่วยโรคอะไรเขาไม่ต้องบอกหรอกว่าเป็นโรคอะไร
ครับ
พอสัพเพเสร็จปั๊บนะก็มาถามว่าเห็นเป็นไงเห็นเป็นไงเหมือนคล้ายๆกันไหม
อ๋อ ครับ
เออคล้ายๆกันสัพเพใหม่ตัดสายใยใหม่
อ๋อ
ตอนนี้เริ่มตัดสายใยแล้ว สัพเพอีกรอบปั๊บมันก็ ไปตามสายใย
อ๋อ
มันเคยฆ่าหมูฆ่าเป็ดฆ่าไก่มันก็จะเป็นภาพ
ครับ ครับ
มันก็ตัดสายใยนั่นแผลเป็ดแผลคนแผลอะไร
โอ้โห ครับ
นี่สายใยมันก็ขาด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 
อืม
มันก็เหลือแต่ แผล
อ่าเศษ
เขาอ่ะ
ครับ
แผลเขาเนี่ยต้องกินยา
อ๋อ
ต้องกินยาหรือต้องกินน้ำมนต์ สายใยไม่มีแล้ว
อืม ครับไม่เพิ่มแล้ว
ไม่เพิ่มละ
อ่าครับแต่ยังมีของเขา
สายใยขาดที่เรียกว่าสายใยขาด
ครับ โอ้เหมือนคุณหมอเลยนะครับรอบแรกเช็คอาการก่อน
ถูก
ครับ
แต่ตอนหลังเราไม่ทำ เพราะมีความรู้สึกว่าอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ย เมืองถ้าเมืองหน้าก็คงมีแต่ คลื่นของความทุกข์
อ๋อเจ็บป่วย
อ้าวก็เขาเอามาทิ้งไว้ไง อยากให้เข้าใจนะว่าสวดมนต์แล้วเนี่ย มันมีประโยชน์ไหมมีนะ คนที่ป่วยนะป่วยอยู่เนี่ย ถ้าจ่อในพุทธมนต์เนี่ยหายนะ อย่าไปเปลี่ยนคลื่นนะ ถ้าจ่อในพุทธมนต์ยิ่งคนป่วยเนี่ยห้ามเล่นโทรศัพท์นะ ถ้าเล่นมันจะไปตามคลื่นนั้นไง คลื่นนั้นบางทีมันทำให้จิตเราเนี่ย พอตาเราเห็นเนี่ยเห็นรูป เห็นเสียงเนี่ยมันก็เข้าไปที่หูเรา มันก็เข้าไปที่ธาตุเราใช่ไหมมันมีอาการนะ มีนะ ถ้าเราไม่เห็นไม่ฟังเนี่ยเราอยู่กับพุทธมนต์นะพุทธมนต์ก็ไหลเข้าไป ไหลเข้าไป ไหลเข้าไปที่จิตมันก็ไปที่ธาตุ มันเป็นการปรับธาตุไปทีละหน่อยนะ เพราะโรคเนี่ยไม่ใช่กินยาเม็ดเดียวมันจะหายไม่ใช่ มันต้องใช้เวลาในการสวด สวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งนอนสวดยิ่งดีเลยนะ สวดแล้วให้หลับไปเลย <laughs> พอมันหลับเนี่ยพอเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเสียงสวดก็ยังอยู่เราก็จ่อในเสียงสวด มันเป็นการปรับธาตุไปเรื่อยๆนะฮะ